และในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะฮะก็มีหนังสือมาส่งอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมต้องขอชมเชยเรื่องการขนส่งนะเพราะว่า เนี่ยสภาพดีนะดีนะดีนะนี่ถ้าไม่นับตรงนี้ทุกอย่างก็ดีหมดเพราะว่าอันนี้เป็นขนส่ง DHL นะฮะเขาเป็นรถยนต์มาแต่ว่าถ้าเป็น JNT เขาจะขี่มอไซค์มา งั้นเรา มา เริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าในนี้คือเรื่องอะไรนะฮะคุณไหมบอกว่าให้แบบว่าพลิกอย่างนี้ก่อน แล้วก็ปาดซะ นี่ นะฮะเริ่มชินกับการเปิดกล่องแล้ว เอ้ยมืออาชีพว่ะ ทุกคนดูรอย เนี่ยต้องปาดตรงนี้แต่มันเฉมานี่เลยอืดอ๋อ อ่ะน่าจะได้แล้วแหละแค่สร้างรอยฮะนี่ มาดูกันว่าเป็นเรื่องอะไรโอ้โห รอบนี้แบบว่าอัดแน่นมากคุณไหมดูดิ แน่นแบบแน่นเปี้ยเลย ถ้าเกิดว่ามี การบุบสลายแต่มันบุบข้างนี้ไงแต่ว่าตรงนี้ดูปลอดภัยก็เลยแบบว่า มาฮะ มาฮะ มาแล้วฮะมาแล้ว ตกใจนึกว่าได้ไม่ครบ มา แกะกันเลย ทุกคนดูสภาพดูสภาพฮะ ผมไม่รู้ว่ามันตรงเนี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่ากระดาษแต่นี่มันคืออะไรทำไมมันดำๆเมี่ยมๆกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะสภาพมันดูแบบว่า ดำมากเลยอะ และนี่ก็คือเรื่องที่ผมสั่งมาเซตนี้นะฮะก็คือ JESUS หนทางอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ชื่อมันไม่คุ้นเลย หนทางบนม่านทรายนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าผมจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับคือมันใช่เรื่องเดียวกับเรื่องไอ้นี่ไหมนักฆ่าหน้าหยกป่ะ แต่ว่าพอมันมีลิขสิทธิ์แล้วมันก็แบบว่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใครที่มีความรู้ก็
และนี่ก็คือเสียงจากอนาคตนะครับก็เนื่องจากว่าผม รู้สึกคุ้นๆกับไอ้ JESUS นักฆ่าหน้าหยกมากนะฮะกับไอ้หนทางบนม่านทรายเนี่ยจริงๆแล้ว JESUS เนี่ยเขาจะมีภาคแรกนะฮะที่ชื่อว่านักฆ่าที่เป็นชื่อไทยนะฮะว่านักฆ่าหน้าหยกแล้วก็ผลิตเป็นภาค2ชื่อหนทางบนม่านทรายแต่ว่าทั้ง2เรื่องนี้ก็คือ JESUS เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันคือภาค1กับภาค2และภาคที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยมันก็คือภาค2นะฮะที่สานต่อมาจากนักฆ่าหน้าหยกอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น จะเรียกว่าผมก็เข้าใจถูกอยู่แต่ว่ามันก็ผิดในบางส่วนเหมือนกันเพราะว่ามันคือภาคต่อไงมันไม่ใช่การซื้อลิขสิทธิ์มาใหม่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นการ อธิบายจากอนาคตนะ ไปชมอดีตกันต่อเลยครับ
แนะนำหน่อยนะฮะผมคิดว่ามันคุ้นมากไงก็เลยมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าวะอันนี้กับอันนั้นนะฮะแต่ว่านี่คือหนังสือสภาพที่ได้นะฮะคือตรงสันนี่ เล่มอันนี้เล่มหนึ่งนะฮะตรงสันนี่ไปงี้เลยนะฮะเห็นไหม โอเคแต่ว่าได้อยู่ฮะได้อยู่ เล่มที่สองอันนี้หนังสือเก่ามากนะฮะอุ้ย หนังสือโอ้เล่มสองนี่งอแบบว่าเห็นได้ชัดเลยนะฮะแต่ว่า มันก็โอเคแหละฮะไม่น่าผมอยากดูลายเส้น ดูลายเส้นเล่มหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ จะเป็นลายเส้นแบบเก่าๆเลยนะฮะเก่าแบบเก่าเก่าเลยอ่ะ เนี่ยด้วยความที่เป็นหนังสือเก่านะฮะไอ้พวก เอฟเฟกต์แบบเนี้ยมันจะมีค่อนข้างเยอะให้เราได้เห็นกันนะไอ้พวกเคว้งคว้างผางฟุบพรุบพรุบตุ๊บตุ๊บอะไรพวกเนี้ยมันจะเยอะมาก นะฮะ บางทีมันเยอะซะจนบางจุดสำคัญไปเลยนะฮะผมคิดว่านะ ลายเส้นเก่าฮะหนังสือเก่าปีไหนเนี่ย2555โหมัน ไม่โฟกัสฮะแต่2555ฮะ หนทางบนม่านทราย <laughs> ชื่ออ่านชื่อแบบว่าจำยากมากนะฮะเล่มสอง อันนี้หนังสือเล่มไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะแต่ว่าหนาหนาปึกเลยแต่หนังสือ กระดาษเก่ามากแล้ว เริ่มมีความชื้นความอะไรเนี่ยทุกคนเห็นชัดไหมว่ามันงอนะ มันงอ ต่อไปก็เล่มที่สามนะฮะโอ้ยเล่มสาม แหมสัมผัสดีเลยรู้สึกแบบว่าเนี่ยแหละคือหนังสือที่ ไม่มีรอยไม่มีบุบสลายแล้วก็นี่ดู กระดาษดูใหม่มากนะฮะไม่มีเชื้อราไม่ผ่านการโดนน้ำไม่มีความชื้น นะดูปกสาม เยี่ยม ต่อไปก็เล่มที่สี่ นี่ มีแต่หน้าพระเอกเลยนะฮะพระเอกเขาชื่อ Jesus นะฮะคือชื่อเรื่องก็ Jesus นะพระเอกก็ชื่อ Jesus นะฮะ ประมาณนี้มันจะเป็นพ้องมันจะไปประมาณว่าอยู่ต่างประเทศเวลาเขาอุทานก็จะ Jesus พระเอกก็จะนี่ละชื่อของฉันละอะไรเงี้ยมันก็ มุกมันจะดูแก่ๆหน่อยนะเพราะหนังสือมันเก่ามาก แก่แก่แหละ ต่อไปเล่มห้าเล่มห้าอ๋อเล่มห้าอยู่นี่ นี่เล่มที่ห้าอันนี้ ที่วางแยกตัวเนี้ยเพราะว่าไม่มีซีลห่อมาให้นะฮะ ไม่ต้องแกะเองให้ลำบากเลย ก็จะได้หนังสือสภาพอย่างที่เห็นนะฮะก็ดูดีนะดูดีกว่าที่คิด ต่อไปก็เล่มที่6เล่มที่6เนี่ยมันจะต้องมีทุกเรื่องเลยเพราะว่าเนี่ยที่ต้องแบบว่าพับสันไม่ตรงเนี่ยพับสันไม่ตรงเนี่ย ทุกเรื่องเลยนะ มีแต่หน้าพระเอกฮะ ต่อไปก็เล่ม7นี่เล่ม7พระเอกขี่มอไซค์ไงแล้ว เล่มที่8 <laughs> ก็คือเล่มที่8มันมีแต่พระเอกว่ะผมไม่รู้จะพูดถึงอะไรอ่ะแค่เปลี่ยนชุดกับอิริยาบถเนี่ยนะ แม่หน้าปกมันไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่แต่สวยนะถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่แค่มันซ้ำซากจำเจไปหน่อยเท่านั้นเอง ต่อไปก็เล่ม9นี่ไงพระเอกอีกแล้ว <laughs> Jesus อีกแล้ว เอ้ยผมเพิ่งสังเกตมันมีชื่อตอนอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยปาร์ตี้ของเราหมาป่าโธ่โคตรโหด ชื่อมันแก่จริงว่ะคุณผู้ชมแล้วก็เล่มที่10นี่คืนแห่งเหล่านักล่าไงล่ะ เท่พออ่านชื่อตอนแล้วรู้สึกเท่ขึ้นมาเลย11คานิวัลแห่งความมืดเอ้ยแม่มันได้อารมณ์เก่าๆจริงๆนะเล่ม10ก็มีการแบบว่าโอ้โห เปียกเปียกยับเปียกยับ แกะมาแค่มัน สามารถแกะอันนี้ได้ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว นะฮะมันเก่ามากอย่าไปหาเคลมหาอะไรเลยนะฮะ นี่เล่มที่12พายุในอาคารเรียน เขาแฝงตัวมาเป็นอาจารย์ประจำชั้นให้เด็กนักเรียนนะฮะ คุณจีซัสเนี่ยหลังจากเดินทางรอบโลกมาแล้ว มั้งนะเดา แล้วก็เล่มที่12เอ้ย13สินี่13มีไซบอก หนึ่งคนไม่รู้เป็นใคร แล้วก็เล่มสุดท้ายเล่มที่14นะฮะ นี่ หนทางบนม่านทรายเนี่ยผมว่าชื่อเรื่องมันต้องเอามาพ้องกับตอนสุดท้ายแน่นอนมันต้องมีอะไรบนม่านทรายแน่ๆแหละนะฮะ หมดแล้ว14เล่มประมาณนี้ดีหมดไม่มีการส่งเคลมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ